สวัสดีค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ที่เราจะมาแจ้งเตือนเนี่ยเป็นรูปของหมอท่านหนึ่งที่อยู่ในเวียดนามนะคะ หมอท่านนี้ก็ยังหนุ่มยังแน่นเลยค่ะนะดูแล้วเป็นวัยรุ่นนะคะ แอดมินก็แอบไปส่องทั้ง Facebook และ TikTok ของคุณหมอท่านนี้มานะคะ คือเขาก็ไม่ได้เป็นคนที่มีคนติดตามเยอะนะ ก็คือเป็นเหมือนคนธรรมดานะคะ และนี่แหละนะคะที่ทำให้ เหยื่อของเราเนี่ย ชะล่าใจนะคะ เพราะว่าดูแล้วรูปถ่ายมันก็เป็นแบบเหมือนคนธรรมดานะคะ แล้วก็ไม่คิดว่าจะเป็นสแกมเมอร์ไง เพราะถ้าเป็นสแกมเมอร์เนี่ยต้องเป็นแบบหล่อมากนะคะ คนติดตามแบบเป็นล้านเป็นแสนนี้นะคะ พอ search เข้าไปอินเทอร์เน็ตยังไงมันก็เจอนะคะ แต่ของหมอท่านนี้คือใน Facebook นะคะจะมีคนติดตามประมาณ สองแสน กว่าคนนะคะ และใน TikTok ก็ไม่เท่าไหร่นะคะ เขาก็ใช้ชีวิตปกติธรรมดาของเขานะคะ แต่หน้าตาเขาก็บางรูปก็คือหล่อนะคะ อ่า อ่าทีนี้คือ เหยื่อที่โดน เอ่อ เป็นเจ้าของเรื่องของวันนี้เนี่ยเขาก็ฝากมาแจ้งเตือนสาวๆนะคะ เผื่อบางคนเจอนะคะ คือเท่าที่ น้องเขาแจ้งมาเนี่ย เขาบอกว่าหนูจบปริญญาโทนะคะ แต่หนูก็ยัง หลงกลไปเชื่อพวกมันนะคะ เพราะฉะนั้นคือ ข้อนี้นะ แอดมินอยากจะเตือนว่าสแกมเมอร์เนี่ยเขาใช้จิตวิทยาค่ะ ทุกวันนี้คือไม่ว่าระดับการศึกษาจะสูงขนาดไหนนะคะ ก็คือโดนกันหมด แล้วแต่ว่าเราจะโดนรูปแบบไหนเท่านั้นเองนะคะ ของน้องคนนี้เนี่ยก็ไม่ได้โดนแบบ เอ่อ หลอกรักหรือว่าอะไรนะ แต่เขาจะมาในรูปแบบที่ว่าขอความช่วยเหลือนะคะ แล้วน้องเนี่ยก็โอนไปให้กับสแกมเมอร์ หกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ น้องเขาก็มีแอบบ่นนิดๆนะคะว่า ตัวเองก็เสียรู้ไปแล้วนะคะ อ่าที่น้องเขาแจ้งมานะคะ ใช้วิดีโอคอลคุยกับน้องค่ะ นะ และ ในวิดีโอคอลเนี่ยก็คือมีท่าทางเดินเหมือนคนปกติเลยนะคะ ทำให้เราเข้าใจผิดว่าเรากำลังคุยกับคนที่มีตัวตนนะ อ่า ข้อนี้แอดมินเคยบอกเราใช่ไหมคะว่าสมัยนี้เทคโนโลยีก้าวล้ำไปเยอะแล้วค่ะ ไม่ว่าคุณอยากจะได้อะไรก็ตามเนี่ย สามารถทำได้หมดนะคะ จะเปลี่ยนเสียงเปลี่ยนรูปนะคะ หรือตัดต่อนะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ โปรไฟล์ของคุณหมอนะคะ ถ้าเข้าไปดูนะคะ คุณหมอก็ น่ารักดีนะคะ เป็นหมอศัลยกรรมนะคะ อยู่ฮานอยนะคะ พอดีจะไปเช็คดูว่าหมออายุเท่าไหร่นั่นนะ คือไม่มีประวัติตรงนี้ให้นะคะ มีแต่ Facebook กับ TikTok นะคะ Instagram เท่าที่เช็คดูคือมีตั้งหลายบัญชีนะ ไม่รู้ว่าเป็นบัญชีไหนนะคะ อ่า แล้วหมอท่านนี้เนี่ยเขาชื่อด็อกเตอร์เกายีนะคะ คือภาษาเวียดนามอ่ะ ด็อกเตอร์ C A O และก็ D U Y อ่านว่าเกายีนะคะ พอดีแอดมินไปถามเพื่อนที่รู้ภาษาเวียดนามมานะคะ เขาให้ข้อมูลมาว่า ชื่อของคุณหมอคือเกายีนะคะ แล้วคุณหมอเนี่ยก็ประจำอยู่ที่โรงพยาบาลเดอซังนะคะ ก็จะทำเท่าที่ไปดูนะ ก็จะทำศัลยกรรมเพราะว่าเสริมหน้าอกนะคะ แล้วก็ไปออกรายการทีวีนะคะ เห็นน้องเขาให้ข้อมูลมาว่าเป็นนายแบบด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่า เอ่อ ใครได้ รับนะคะ ทักไปเป็นเพื่อนเนี่ยก็ให้ระวังนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าตัวจริงของคุณหมอคือไม่ได้เป็นสแกมเมอร์นะคะ คุณหมอแกก็เป็นศัลยกรรมแพทย์นะคะ ที่ รายได้ดีเลยทีเดียวแหละนะคะ เพราะว่าในโปรไฟล์จริงของคุณหมอเนี่ยก็มีรูปรถน่าจะเป็น บี เอ็ม สีขาวโชว์อยู่ด้วยนะคะ มีดอกไม้ด้วยนะคะ อืม ทุกวันนี้เราอยู่ในยุคเทคโนโลยีนะคะ ขอให้ทุกคนเนี่ยคอยเรียนรู้และศึกษา กลลวงของสแกมเมอร์นะคะ แล้วอัปเดตไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าต่อไปเนี่ยเราจะเจอแบบนี้ทุกวันนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะคะ ไม่ใช่ว่าเราไม่เข้าโซเชียลหรือเราไม่ไปรับใครเป็นเพื่อนเราก็ไม่เจอ เจอเหมือนกันนะคะ มีทั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ส่งข้อความมาส่งโทรศัพท์มาคือมีมาหมดทุกรูปแบบ คือจะต้องเรียนรู้รับมือกับมันนะคะ ต้องตามพวกมันให้ทันค่ะ นะ เพราะพวกมันก็มีการพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆนะคะ เราเองเนี่ยที่อาจจะตกเป็นเหยื่อของเขาก็คืออย่าชะล่าใจนะคะ ต้องเรียนรู้ไปพร้อมกับพวกมันด้วยนะคะ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันก็มาหลอกเราอีกนะ เออ ไอ้พวกนี้มันก็ฉลาดเนาะ ฉลาดมันเข้ามาหลอกคนทุกวัน <laughs> ไม่รู้จะจะพูดยังไงดีนะคะ จับก็จับไม่ได้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จับได้ก็คนก็เสียหายกันเยอะแล้วนะคะ วันก่อนนะที่แอดมินไปอ่านข่าวที่ไต้หวันนะคะ เขาบอกว่าปีที่แล้วอ่ะเนื่องจากโควิดนะคะระบาดเนี่ยคนก็ไม่ได้ไปไหน ส่วนใหญ่ก็จะอยู่แต่บ้านนะคะ ยอดสูญเสีย จาก เอ่อพวกสแกมเมอร์นะคะ ยอดสูงถึง เก้าร้อย ล้าน นะคะ มีคนโอนให้สแกมเมอร์ไปแล้ว เก้าร้อย ล้านค่ะ คิดดูสิว่า ยอดมันสูงขนาดไหนนะคะ เราไปทำงาน ทั้งปีทั้งชาติเราคงจะหาเงินเยอะขนาดนี้ไม่ได้นะคะ มันแค่วันๆเล่น มาจีบเราอย่างเดียวหรือมาขอความช่วยเหลือ หรือเอารูปคนไหนก็ได้นะคะ มาส่งมามาหลอกเราอย่างเดียวนะ มันก็ได้เงินไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ขอให้ทุกคนระวังนะคะ ไม่ว่าคุยกับใครก็ตามอ่ะ ถ้าเมื่อไหร่นะคะ ที่มีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องคือหยุดนะคะ คิดก่อนนะคะ แล้ว อย่าโอนไวนะคะ มืออย่าไวนะ ก่อนจะโอนน่ะ คือให้ นับสักร้อยหนึ่งก่อนนะคะแล้วค่อยคิดดูอีกทีหนึ่งว่าเรา กำลังเจออะไรมานะคะจะได้ไม่โดนหลอกกันเยอะนะคะ จริงๆช่วงนี้ก็มีเคสโดนหลอกเข้ามาเยอะนะเพียงแต่ว่ามันจะเป็นเคสที่ซ้ำกับของเก่านะคะ ก็มีแจ้งเข้ามาหลายคนแหละนะเพียงแต่ว่าแอดมินไม่ได้เอามาพูดเท่านั้นเองนะคะยังไงก็ขอให้ทุกคนระวังด้วยนะคะ โอเคจ้าถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยจะทักเข้ามาก็ให้ทักเข้ามาที่เพจของแอดมินนะคะ เพจของเราเนี่ยชื่อ เจ เอช เอ็น ที Channel ชีวิตในอเมริกานะคะ ลองหาดูเดี๋ยวก็หาเจอแล้วแหละนะคะ อ่าถ้ามีคำถามอย่างอื่นก็ ให้ฝากข้อความไว้ใต้โพสต์นี้ค่ะส่วนใหญ่แอดมินก็จะมาตอบให้ทุกวันนะคะ ส่วนใครจะมาขอไลน์เนี่ยเอ่อขออนุญาตไม่ให้ไลน์นะคะเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้ไลน์ที่นี่นะคะเราอยู่อเมริกานะคะ ส่วนใหญ่ก็จะ ใช้โทรหากันนะคะ และอีกอย่างคือเวลาเราเนี่ยมันต่างกันนะคะถ้ามีอะไรก็ฝากข้อความไว้นะคะยังไงแอดมินก็จะมาตอบให้ทุกวันอยู่แล้วนะคะ โอเคจ้าเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ